สวัสดีค่ะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะสุดยอดคลิปพิเศษนะคะ ความกลัวที่หยุดเรานะคะ วันนี้หลายครั้งนะคะที่มีคน inbox มาเยอะมากค่ะ ว่าครูขาหนูอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจังเลยค่ะ แต่หนูกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวมันจะล้มเหลวเหมือนที่หนูเคยทำมา กลัวมันจะผิดพลาดอีกค่ะครูขาครูคะพี่อยากจะพัฒนาไปมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะค่ะครูขาเพราะว่าพี่ระแวดระแวงระวังไปหมดเลยค่ะ ทั้ง ตัวเองก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมาก หรือในอดีตเองก็เคยประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวมาครูจะบอกเราแบบนี้ค่ะ ความกลัวทุกรูปแบบค่ะ จะทำให้คุณหมดสิทธิ์ที่จะไปต่อเลย คุณรู้ไหมคะว่าคนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาได้ผ่านความกลัวหรือความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะ ระหว่างคนที่ไปต่อกับคนที่หยุดคือ เขาเชื่อมั่นว่า มันจะต้องมีวันของเขา ซึ่งหลายๆคนค่ะที่กลัวอยู่ เขาจะไม่เชื่อเลยค่ะว่าเขาจะมีวันวันนั้นของเขา เขาจะปรบมือชมเชียร์คนอื่นค่ะ และเขาก็จะคิดว่าแล้วเขาจะทำได้หรือ แล้วเขาจะทำได้จริงหรือ นั่นคือสิ่งที่เขาตอกย้ำกับตัวเองค่ะ แต่คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ แน่นอนเขามีความกลัวเหมือนเราค่ะ เขามีบางสิ่งที่ฉุดรั้งเขาเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดกับตัวเองค่ะ เขาบอกตัวเขาว่ามันจะต้องมีวันของเขาค่ะ เขายอม ที่จะแลกค่ะ เขายอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เขายอมที่จะกระเทาะเกาะความกลัวค่ะ เพื่อทำในสิ่งที่เขาอาจจะไม่เคยทำ เพื่อทำในสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เท่าที่ควร แต่เขาเองไม่มีเวลาที่จะมาทดท้อนะคะ หรือว่าท้อถอยในการที่จะไม่ไปต่อแล้ว เขาบอกตัวเองค่ะว่าเขาจะไป และมันจะต้องมีวันของเขาอย่างแน่นอน เขาทำมันทั้งๆที่กลัวค่ะ เขาทำมันทั้งๆที่เขาไม่มั่นใจค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นในหัวใจค่ะว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของฉันค่ะ นี่คือข้อคิดนะคะหนึ่งข้อคิดที่ครูอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนค่ะ ในฐานะที่ครูเองก็เคยกลัวมาก่อนค่ะ ครูกลัวถึงขนาดว่าครูเกือบจะฆ่าตัวตายค่ะ ครูกลัวถึงขนาดว่าครูเตรียมจะกอกยาลูกตัวเองและตัวเองแล้วค่ะ เพราะคิดว่ามันหมดหนทางที่จะไปต่อค่ะ แต่เมื่อครูได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ครูก็กลัวนี่แหละค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูถามตัวเองว่า แล้วมันจะมีวันของเราเมื่อไหร่หากเรายังกลัวอยู่ตรงนี้ค่ะครูจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตแม้กระทั่งความกลัวที่มีอยู่ค่ะ ตอนที่ครูเริ่มออกมาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ มีแต่คนบอกว่าครูบ้าค่ะ มีแต่คนเลิกคบครูค่ะ เพื่อนที่เคยคบเลิกคบครูหมดเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนโทรมาด่าครูหมดเลยค่ะ ว่ามึงเป็นบ้าหรือเปล่า มึงออกมาเต้นละลิละลีนะคะ หน้ากล้อง มึงบ้าอะไรของมึงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบอกตัวเองซ้ำๆค่ะว่า ถ้านี่คือหนทางรอดฉันจะทำ ไม่รู้หรอก ไม่มีใครมาการันตีค่ะว่าครูจะเปลี่ยนชีวิตค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบอกตัวเองได้ว่าวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรา ครูได้เริ่มต้นกระเทาะเกาะความกลัวนะคะ เพียงหนึ่งเดือนแรกครูสามารถเสกสร้างกำไรค่ะหลักล้านบาทจากคนที่ไม่มีเงินแล้วนะคะ ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะครูค้าขายบนโลกออนไลน์ผ่านความกลัวทุกช่องทางค่ะ มีทั้งคน inbox ด่าแคปหน้าจอไปด่า มีทั้งคนล้มแบรนด์ล้มเพจเต็มไปหมดค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูยังยั้งยืนยงและนำพาตัวเองอยู่ตรงนี้ค่ะแม้กลัวก็ต้องก้าวผ่านไปได้ค่ะ เพราะชีวิตเราไม่ได้มีเวลามากนัก ดังนั้นเวลาของครูมันจึงมีค่าสำหรับตัวครูเองและโลกใบนี้ค่ะ ครูจึงเริ่มออกมามากขึ้นค่ะ และความกลัวของครูมันหายไปเมื่อครูลงมือทำนั่นเองสำหรับใครตอนนี้นะคะ ที่มีความกลัวอยู่ลองลงมือทำค่ะ เมื่อคุณทำมันมากพอความกลัวมันจะหายไปค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ใหม่ทันทีสำหรับใครที่เพิ่งเจอครูคลิปนี้นะคะ สามารถไปเรียนรู้คลิปเปลี่ยนชีวิตของครูสิตาฟรีๆได้เลยนะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม ค่ะ ตัวนี้เป็นมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งนะ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนับแสนทั่วโลกเลย ทุกคนที่เรียนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนค่ะ ครูถ่ายทอดจากทฤษฎีของครูเองค่ะ จากการลงมือทำมากพอค่ะ จนกลั่นกรองออกมาเป็นหัวกะทิให้กับพวกเราทุกคนได้เรียนฟรีค่ะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าคนไทยมีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ถ้าวันนี้มีทีฮาร์ฟเอเคอร์มีโทนี่โรบิน มีครูที่เป็นคนต่างชาติได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะไม่มีคนที่ชื่อว่า Teacher สิตา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ